ก็เนาะวันนี้ ฟังแฟนๆหนังสือพูดแล้วอ่าเดี๋ยวมีอะไรอยากฝากคะอยากพูดให้แฟนคลับทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไม่รักกันจริงไม่มาแต่ละคนที่มาแบบไม่ใช่ธรรมดานะ
คือชอบชอบมีคนบอกว่าหนังสือแบบเป็นหนัง คือมันจะมีรีวิวประเภทหนึ่งซึ่งผมอ่านแล้วแบบแม่งจี๊ดว่ะ
อะไรคะเออ
จุก อ่านแล้วไม่มีสาระ
มันจี๊ดเลยใช่ไหม
แซด แซดมากอ่ะอย่างในในหนังสือบันทึกเนี่ย
อืม
หลังๆจะมีสาระเหมาเจ๋อตุงอ่ะ
อืม
นั่นคือแบบไอ้แบงค์กูต้องการหนังสือมีสาระเว้ย
อืม
นั่นคือพูดเลยว่าเล่มนี้ต้องมีสาระ สาระจริงว่าพี่สอนภาษาจีนไง เออก็สอนภาษาจีนแล้วพูดเรื่องเหมาเจ๋อตุงไงเอาอะไรก็ได้ที่เป็นสาระและสาระที่ที่คนอ่านเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตนี้
อ่า อืม
<laughs> แต่มีสาระนะ
ก็สาระไง
เคย ผมชอบผมเคยอัพใน Facebook นะผมชอบประโยคนี้ ชอบเหตุการณ์นี้คือเมื่อก่อนฟังหนังหน้าไมค์อะฮะแล้วปาเต็ด
อืม
ปาเต็ดแฟตแฟตเรดิโอตอนนั้นเป็นช่วงที่
ค่ะ
เอ่อจาพนมเล่นต้มยำกุ้ง
อืม
ที่มันต่อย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 กันทั้งเรื่องอะ แล้วก็มีคนด่าในหนังหน้าไมค์ว่าเนี่ยหนังอะไรก็ไม่รู้ต่อยกันอย่างเดียวเลย มันต่อยขึ้นบันไดอย่างกับมาริโอแล้วมันก็กระโดดเด้ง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 ต่อยกันอยู่นั่นแหละบทไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ปัดเต้ตอบสั้นๆเลยว่าแบบจาพนมมันดาราแอคชั่น มันต้องต่อย
อืม อืมอืม
ถ้ามันไม่ต่อยนั่นน่ะปัญหา
อ
ที่มันต่อยอะถูกแล้ว
ืม อืม
คือถ้าถ้าอยากดูหนังดราม่า ถ้าอยากดูหนังบทดีๆคุณก็ไปดูหนังดราม่า
อ่า
นี่มันหนังแอคชั่น
อ่า
เขาพูดว่าใช้งานให้ถูกประเภท
<laughs>
เออผมรู้สึก
เหมือนพี่มากอ่ะ
จริงผมรู้สึกเออมันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือ
อืม
จริงๆหนังสือมันสาระมัน ผมก็ผมเป็นหนังสือไม่มีสาระก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาตอนเขียนเขาชอบมาถามว่าได้ มีข้อคิดอะไรจากหนังสือเล่มนี้แบบเป็นคำถามที่ผมกลัวมากเวลาจะไปออกสื่อหรือออกอะไรก็ตามได้แบบข้อคิดอะไรเหรอวะ <laughs> ทำไมเราไม่เคยคิดข้อคิดของหนังสือเล่มนี้ตอนเขียนหนังสือเลยวะ
อืม
น่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาเราบอกข้อคิดของ พอเขาพูดมาแล้วแบบเอาละต้อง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 เอาตัวรอดละพอเราพูดมาเขาจะทำหน้าทำตาแบบกูไม่เห็นคิดได้อย่างที่มึงพูดเลย <laughs> สิ่ง
จริงเหรอ
จริงๆก็เลยก็คือสิ่งที่จะบอกคือว่า จริงๆบางทีมันมันอยู่ที่เราต้องการอะไรมากกว่าตอนนั้นนะ
ใช่ใช
ถ้าคุณ
่
คุณก็ไม่รู้หรอกหนังสือเล่มนี้มันมีสาระหรือเปล่าแต่ว่าคุณลองลองอ่านได้เนี่ยยืนอ่านในร้านเนี่ยผมว่าถูกต้องที่สุดละ
อืม
เป็นสิ่งที่
แต่สุดท้ายเขาก็ซื้อ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ถึงว่าไม่ซื้อก็ได้นะเป็นสิ่งที่มนุษย์โลกควรทำมากคือยืนอ่านหนังสือก่อนที่คุณจะซื้อหนังสือ
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องมากก็มีคนที่มาเขียนมาด่าผมก็มีนะ
อืม อืม
มีหนังสือหยาบคายมาก แย่จัง ก็
ก็ไปก๊อปปี้คำป่าเต็ดมา
ก็ช่วยไม่ได้เพราะเราก็ว่าเขาไม่ได้
อ่า
เราก็โอเคคุณก็คุณแค่ซื้อหนังสือผิดเล่มอ่ะ
โอเค
มันก็มีแค่นั้นจริงๆคุณ
อืม
คุณไม่สามารถไปว่าร้านพิซซ่าเพราะเพียงเพราะเขาไม่ขายข้าวมันไก่ไม่ได้
ใช
เพราะเขาคือร้านขายพิซซ่า
่ อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าถามผมว่าแต่ถ้าบอกให้คุณเขียนหนังสือหยาบคายไปนะโอเคอันนี้รับฟังแล้วผมก็จะปรับตัวแต่ว่าผมเขียนด้วยความคิดที่ความคิดนี้เสมอว่าถ้ามันต้องหยาบคายมันต้องหยาบคาย
อืม อืม อืม
แต่ผมคำว่าเชี่ยเหี้ยของผมไม่ได้แปลว่าเหี้ย มันไม่ได้อย่างนั้น
<laughs> มันเบาๆอ่า
คือมันคือมันคือ feel มันมาแล้วมันคือเป็นคำนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อ่า
ผมพยายามเขียนหนังสือให้เหมือนที่เพื่อนคุยโทรศัพท์ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
อื
เฮ้ยมึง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 เหี้ยมากแล้วก็พูดนู่นพูดนี่แบบผมพยายามทำอย่างนั้น
ม ค่ะ
ก็ ก็จริงๆมันก็มีสาระแต่ว่า
<laughs> มี มีมันมีสาระมันมีสาระ
คือแบบมันเป็นอะไรที่มันก็รู้สึก เจ็บนะ แต่ทำไงได้วะเพราะเราชอบเป็นอย่างนั้นกัน
อืม
บางทีสุดท้ายแบบทุกวันนี้แบบไลฟ์สไตล์ของเราเวลาไปอ่านอะไรก็จะแบบ
อืม
หาหนังสือที่สนุก
อืม
มีสาระก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณ
อ่า อ่า
happy กับมันนะก็พอละ
อืม อืม
จริงๆ
ไม่คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับคนอ่านนะมันขึ้นอยู่กับคนวิเคราะห์ใช่ไหมคะเหมือนอย่างอ่ะเหมือนพวกเราเนี่ยต้องบอกว่าที่เรามาเจอกันวันนี้เราไม่ได้เป็นแฟนเราไม่ได้เป็นแฟนเราไม่รู้จักเลยพูดง่ายๆ
ครับ
แต่พี่หวานไม่ได้มาด้วยเนาะคนที่คนที่แนะนำให้รู้จักนะคะคือ meeting เดือนนี้เราก็ยังไม่ได้ plan ว่าจะนักเขียนที่ไหนแต่มันในงานสัปดาห์หนังสือเราก็เออไปหาฉกเอาแถวนั้นดูว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นที่ไปที่อบุ๊กใช่ไหมคะพี่หวานก็เลยชี้เล่มเนี้ย เอ่อกรุณาอย่ารบกวนก็ก็ไปยืนยืนเลือกดูนี่ตัวเองอ่านเล่มนี้ดูสิอ่านเล่มนี้ลูกเขาชื่อน้องจำค่ะสิบกว่าขวบมันอ่านมันหัวเราะทั้งวันตลกมากอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้พูดสาระออกมาเลยนะ <laughs> และแต่ไม่ใช่ เขาไม่ได้พูดว่าหนังสือเล่มนี้ให้อะไร
ผมว่าผมรับได้แล้วนะ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เดี๋ยวกำลังจะพูดถึงคือเขาไม่ได้เขาพูดออกมาไม่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้ให้อะไร
ใช่ใช่
แต่เขามีความสุขและสนุกมากที่บอกให้เราอ่านหนังสือเล่มนี้
ใช่ใช่
ไปก็ได้หยิบ ไปมาปุ๊บพิมพ์ครั้งที่สิบโอเคควรซื้อละถ้าพิมพ์ครั้งที่สิบเนี่ยก็เลยมาเปิดดู โอเคเดี๋ยวซื้อก่อน <laughs> เดี๋ยวซื้อก่อนก็คือก็คือซื้อมาแล้วก็มาอ่าน แล้วก็พบว่าเราต้องการสาระ คือคือเราเป็นคนแบบนี้แต่คือเราเป็นคนที่ไม่ปิดไม่ปิดตัวเองไงคะเพราะว่าพวกเราพวกเราเป็นนักอ่านนะเนาะเรารู้คุณค่าของหนังสือทุกเล่มอยู่แล้ว เราก็อ่านแบบคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวเราเราเขียนหนังสือแบบนี้คงไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ทำไม ถ้าสมมติว่าหนังสือสาระที่เราอ่านนะคะแม้กระทั่ง เข้านิพพานโน่นนี่นั่นมันเป็นความจริงสูงสุดของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่มีพิมพ์ถึงครั้งที่สามเลยประมาณนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้
อืม
compare กันแต่เพียงแต่ว่า
จริงๆจริงๆเขาอาจจะพิมพ์ครั้งหนึ่งแปดแสนเล่มก็ได้ แล้ว
ประมาณนั้น
สิ่งที่ผมไม่บอกหนังสือผมอาจจะพิมพ์ครั้งละยี่สิบห้าเล่มก็ได้
ประมาณนั้น เออคือแบบว่าหนังสือมันอิมแพคคนไม่เหมือนกันแล้วแต่เราจะวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับใช่ครับใช่
ใช่แต่เราคือแบบ เฮ้ยมันไม่มีสาระว่าแต่มันพิมพ์ครั้งที่สิบแล้วอะโอเคเล่มอื่นอาจจะมีไปซื้อใหม่
แต่แต่ผมจะบอกว่า ผมก็อิจฉานะอย่างเช่นแบบเวลาเวลารู้จักเต๋อนวพลไหมครับ
ใครอะ
เต๋อนวพลเขียนหนังสือเรื่อง Made in Thailand เขาเป็นคนเขียนบทรถไฟฟ้ามาหานะเธอกับพวกวัยรุ่นพันล้านอะไรเงี้ย เขาก็จะมีภาพลักษณ์คือนักเขียนตลก
อ๋อ อ่าอ่า
เหมือนผมคือวิชัยนักเขียนตลกเวลาไปทัวร์อะไรเงี้ยก็จะมี
ค่ะ
อีกกลุ่มนักเขียนตลก
อืม
กับอีกกลุ่มนักเขียนหล่อ อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะแบบผมแบบเต๋อนวพลอะไรเงี้ยก็จะนั่งดูเต้ย
<laughs> เออ อืม
ไปพัด
อ่าใต้ใบพัด
ผู้หญิงมาแบบโอ้น่ารักทุกคนเลย ก็คุยกับเต๋อว่าเต๋อคิดดูดิชีวิตเต้ยก็คงเจอแต่นักนักอ่านแบบอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักตลอดเวลาแล้วคุยนานมากแล้วแบบมองดูมองดูแบบ
<laughs> อ่าใช่ ใช่
มาแบบอืมผู้ชายทั้งนั้นเลยแล้วโอ้พี่เขียนหนังสือตลกมาก คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าแค่แซวเล่นนะแล้วแบบเราก็มองนักนักนักเขียนนักอ่านแล้วแบบก็ก็ดีใจที่เขามาแล้วก็หันไปมองเต๋อว่า
อืม ก็เป็นอ๋อ
<laughs> ร้อน ครับ
ผมว่าเอ่อคำว่าสาระเนี่ยผมว่าถ้าเราตีความให้ดีนะ
<laughs> ค่ะ
ประโยคทุกประโยคคือสาระ
ครับ
ใช่ใช่
สาระทางด้านสื่อสารทางภาษา
อืม
ครับผม
อย่างดูว่าสาระอย่างลูกลูกผมเป็นเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อืม อืม
วัยรุ่นเขาอ่านแล้วเขามีมีภาษาที่ไปคุยกับเพื่อน
อ่า
อืม
นะ
จริงครับ
ใช่
พูดคุยถึงพูดถึงเรื่องสาระสิ่งมีชีวิตในโรงแรมเขาเรียกว่าสัตว์ต่างๆเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในโรงแรมที่ที่ผมฟังเขาเล่าให้ฟัง
อืมอืม
ครับผม
แล้วก็นั่นคือคือเป็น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 ธรรมชาติของ
อืม
ของสิ่งที่ที่อยู่ในโรงแรมของ
อ่า
ค่ะ
หนูของแมงสาบต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็อย่างพูดว่าอ่าอย่างอย่างเรื่องของเรื่องของแมวเรื่องต่างเนี่ยก็ยังดูว่าโอเคเมื่อเขาอ่านแล้วเนี่ยเขายังเออเวลาเขาที่บ้านก็มีเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเลี้ยง
ครับผม
อืม
ลิงเลี้ยงเต่าเต่าเขาก็มีเวลาที่เขาจะไปนั่งเล่นแล้วก็นั่งสื่อสารเนี่ยก็คือเป็นเป็น
อ่า อ๋อครับ
อ่า
เป็นว่าสาระที่เขาได้
สังเกตมันมากขึ้นใช่
เพราะฉะนั้นคำว่าสาระเราถ้าจะไปจำกัดความว่าคำแปลว่าภาษาศาสตร์เราถือว่าสิ่งที่ได้นะต้องต้อง
จริงครับ ดีใจมากครับ
มัน นี่เดี๋ยวยังยังพูดไม่จบนะเนี่ยพูดไม่จบที่ผิดเลยนะเนี่ย
ปลาบปลื้มเลยครับ
เออใช่
จริงครับจริง
ไม่แต่คือที่จะบอกก็คือว่า เอ่อพอเราอ่านแล้วใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เนี่ยไอ้เล่มเหมียวนี้ออกมาทีหลังใช่ไหม คือเราพบ สาระบนความที่ไม่มีสาระ คือ
ยากละ
อ่าเริ่มยากแล้วใช่ไหม
โอเคโอเคผมผมผมเข้าใจ
คือ มัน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 จะเข้ามันจะเข้าแบบคือคิดถึงคำหนึ่งของของไอน์สไตน์หรือสตีฟจ็อบส์อะที่บอกว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ มันยากๆเนี่ยให้มันเข้าใจง่ายไม่ได้อะแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจสิ่งนั้น
จริง
ถูกไหม
ไอน์สไตน์
คุณต้องเข้าใจมันดีแต่ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ยากแล้วคุณนำมาเสนอให้มันยาก คือคุณก็เข้าใจเหมือนคนทั่วไปอะแต่ถ้าคุณปราชญ์จริงๆอะคุณต้องทำให้มันง่ายและทุกคนเข้าใจได้
ใช่
ใช่ไหมคะถ้าวันหนึ่งใครคนหนึ่งเยอะวันนี้ที่นั่งเขียนต้นฉบับแล้วอยากส่งสำนักพิมพ์อยากโน่นนี่นั่นเงี้ยเขายังมาไม่ถึงครึ่งทางที่พี่ทำเลยใช่ไหมคะแต่ทุกคนหรือคนเหล่านั้นนะถ้ามาประกวดเดอะสตาร์นะมันมีเป็นหมื่นอะแต่เราไม่มีเวทีอย่างนั้นเฉยๆมันมีเป็นหมื่นคนที่มีความฝันและทำตามแบบนั้นน่ะแล้วมันไม่ได้แต่พอเรามาเจอหนังสือที่แบบมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดแบบที่เราเคยอ่านมาแต่ถือว่า
ใช่
success โอ้โหแบบหนังสือทุกวันนี้นะประเทศเราที่คนไม่ได้อ่านหนังสือเยอะอะถ้าคุณพิมพ์มากกว่าห้าครั้งขึ้นไปเนี่ย คือถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จของนักเขียนแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกับมันทำให้ได้รับความนิยมในคนกลุ่มหนึ่งอะเออซึ่งเขาจะเขียนอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าเขาอยู่บน law of success อะทำตัวเองให้ ให้เข้าถึงคนกลุ่มใหญ่ได้แล้วมันสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้เอออย่างน้อยคือคุณก็มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์
อืม
น้อยอ่ะ
จริง
ใช่ไหมคะแล้วให้แล้วให้ความสุขแล้วก็ให้กับเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวอย่างให้กับคนหลายๆคนนะเออคือจะมีคนหลายคนมองเราแล้วเราเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคนในวงกว้างแล้วสิ่งต่อไปเนี้ยที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างได้
คือจริงๆก็พยายามมีสาระอยู่
เออ
เคยคุยกับ
สาระนะอ่านแล้วได้สาระ
เคยเคยคุยกับเต๋อนะว่าคนว่าแบบอยากเขียนหนังสือดีๆอย่างเงี้ย
เออ
รอๆเลยอะ เต๋อก็บอกเฮ้ยเราไปทางนั้นไม่ได้แล้วว่ะพี่ <laughs> ประตูมันปิดไปหมดแล้วพี่ <laughs> เรามีแต่ทางเดียวแล้วพี่ครับเพราะว่าแย่จังเลยเนาะอะไรเงี้ยแต่ผมว่านั่นแหละครับผมก็รู้สึกว่า
เออก็
เขียนหนังสือแล้วเราสนุกให้ได้กับมัน
ใช่ก็คือเรามีความสุขความสุขมันก็จะส่งผ่านเอออย่างน้อยนะเหมือนพวกเราเนี่ยความสุขไม่ได้หายง่ายนะทุกวันนี้
ใช่ครับ แต่แต่ตอนนี้มีโครงการจะทำหนังสือมีสาระ
นะ อ่า
จริงๆทำอยู่แล้วแบบเอาหนังสือสาระแบบว่าเอาให้ล้นเลยอะ เร็วๆนี้ครับ
แต่สนุกใช่ไหม
แน่นอนครับจะต้องเป็นสาระที่แบบวันนี้มึงทำลายองค์ความรู้ของประเทศไทยอยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
<laughs> เออ <laughs> ประมาณนั้น
แน่ๆผม ผมจัดอยู่กับกับทีมมันเดย์ครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันสามารถเป็นสาระที่มันแบบว่าเฮ้ยเราสนุกแล้วเราได้สาระด้วยอ่ะ
สาระแบบ มีมีมีทำอยู่สาระแบบ
มันจะ perfect เลยเออ
สาระจัดๆเลยอ่ะมีมีครับทำอยู่แต่ว่ามันแน่ๆเพราะว่าแค่คิดก็รู้สึกหัวเราะกันคิกคักคิกคักสนุกกันอยู่ห้าหกคน
อ่านะคะรอติดตาม มันแล้วเลย <laughs> ยังไม่เอาเป็นเล่มใช่ไหม โอเคค่ะก็ใครมีอะไรจะถามอีกไหมสี่โมงแล้วนะคะ